สื่อมวลชนเสียงสันติขอนำเสนอรายการ จุดประกายให้คิดเพื่อชีวิตที่คมชัด สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน พบกับศาสนาจารย์ดอกเตอร์ประดิษฐ์ ทะเกิงรังสฤษฎิ์ในรายการ จุดประกายให้คิดเพื่อชีวิตที่คมชัด ขอเชิญรับฟังครับ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับ รายการจุดประกายให้คิดเพื่อชีวิตที่คมชัดในวันนี้จะพูดเรื่องหลักคริสต์ซึ่งคือหลักแห่งความรักนั่นเองสานุศิษย์ของพระเยซูที่ชื่อยอห์นท่านยอห์นหรือโยฮันเนี่ยกล่าวว่า ความรักที่ข้าพเจ้าพูดถึงนี้ไม่ใช่ที่เรารักพระเจ้าแต่ที่พระองค์ทรงรักเราต่างหากและทรงใช้พระบุตรองค์เดียวของพระองค์คือพระเยซูคริสต์มาเป็นผู้ลบล้างพระอาชญาที่ตกกับเราทั้งหลายเพราะบาปผิดของเราหรือความไม่เอาไหนของเรานั่นเองเพราะฉะนั้นเพราะพระเจ้ารักเรามากไม่อยากให้เราต้องพบกับความหายนะพระองค์จึงส่งพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ลงมาคือพระเยซูคริสต์และพระองค์ก็ทรงรับแบกบาปหรือแบกความเจ็บปวดที่เราควรจะต้องรับหรือว่าบทลงโทษที่เราควรจะต้องรับพระองค์แบกรับด้วยพระองค์เองในที่สุดเมื่อต้องถูกพิพากษาก็ต้องพบกับความตายพระองค์ก็ยอมตายแทนเรา คล้ายๆเป็นการแบกรับอาชญาแทนเรา แทนที่เราจะต้องตายอันเนื่องมาจากความผิดความบาปของเรานั่นเอง ดังที่ พระดำรัสของพระเยซูคริสต์ว่าเพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกจนได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะมิได้พินาศแต่จะมีชีวิตนิรันดร์คำว่าโลกในที่นี้หมายถึงมนุษย์หรือทุกคนในโลกหล้า หรือสรรพสิ่งสรรพสัตว์ทั้งหลายที่พระเจ้าทรงสร้างซึ่งจะต้องแบกรับความทุกข์ยากลำบากเหล่านี้ และจะต้องพบกับความหายนะอันเนื่องมาจากการที่เราหันหลังให้กับพระเจ้าและก็ทำความผิดความบาปมากมายจนไม่สามารถที่จะกอบกู้ต่อไปได้อีกแล้ว พระเจ้าก็ลงมาแล้วก็ตายแทนเราแบกรับความผิดความบาปของเราทั้งหมดและยอมถูกตรึงบนไม้กางเขนอันนี้แหละครับที่เราเรียกว่าความรักแบบอากาเป้ คือความรักที่ไม่ได้หวังผลตอบแทนไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นแม้ว่าเราจะต้องแบกรับกับโทษทัณฑ์ของความผิดบาปเหล่านั้นแต่พระเจ้ามารับแทนเรา เพราะฉะนั้นความรักแบบนี้จึงเป็นความรักแบบไม่มีเงื่อนไข แม้ว่าเราจะไม่น่ารักแต่พระเจ้ายังทรงรักเราพระคัมภีร์ก็มีบัญญัติคัมภีร์มีมากมายเหลือเกินที่พูดถึงเรื่องความรักเหล่านี้นะครับซึ่งคงจะ นำมาสาธยายให้หมดครบถ้วนไม่ได้พระเยซูจึงสรุปหลักคริสต์หรือหัวใจสำคัญของคำสอนของพระองค์ไว้สองข้อเท่านั้น นั่นก็คือ ข้อแรกรักพระเจ้า ข้อที่สองรักเพื่อนบ้านหรือรักเพื่อนมนุษย์พระองค์ขยายความโดยขยายความให้ชัดเจนว่าจงรักองค์พระผู้เป็นเจ้าของเจ้า ด้วยสุดใจสุดจิตของเจ้าและด้วยสิ้นสุดกำลังของเจ้า หมายความว่า ถ้าเรารักพระเจ้า หรือถ้าเรารักใครจริงจังสักคนหนึ่งเนี่ยต้องรักให้หมดหัวจิตหัวใจ ไม่ใช่รักแบบครึ่งๆกลางๆหรือรักเผื่อเลือกหรือรักแบบไม่ค่อยมีความผูกพันอะไรต่อกันเลย ในที่นี้หมายความว่าถ้าเราเชื่อว่าเราเป็นลูกของพระเจ้าเราเกิดมาจากพระเจ้าเราก็เกิดมาจากความรักเราก็จะต้องรักพระเจ้าด้วยสุดใจสุดจิตและด้วยสิ้นสุดกำลังความคิดของเราทั้งหมดคือทุ่มเททั้งหมดให้กับพระเจ้า ต้องมีความจงรักภักดีต่อพระเจ้าพระองค์เดียว เป็นรักเดียวใจเดียวที่ไม่ปันใจให้แก่ใครอื่นอีกเลยไม่ใช่รักเผื่อเลือกแต่รักแล้วรักเลยเมื่อทุ่มเทความรักจนสุดตัวสุดชีวิตเช่นนี้เราจึงมีหลักยึดเหนี่ยวที่มั่นคง ไม่คลอนแคลนและไม่เปลี่ยนใจอีกต่อไป ข้อที่สองก็บอกถ้ารักพระเจ้าอย่างเดียวเนี่ยมันก็เป็นเหมือนกับฤาษีชีไพร เป็นเหมือนนักบวชนักบุญคือไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับชาวบ้านไม่ต้องยุ่งเกี่ยวกับใครเลย คือทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ยสูงขึ้นจิตใจสูงขึ้นก็เป็นความรักที่ค่อนข้างที่จะเห็นแก่ตัวนะครับคือรักอย่างเดียวรักพระเจ้าแล้วก็ไม่ต้องสนใจใครเลยแต่ในที่นี้เนี่ยพระเจ้าบอกว่าถ้ารักพระเจ้ามากเท่าไหร่เราก็ต้องรักคนอื่นมากเท่านั้นเช่นกัน ก็คือรักเพื่อนบ้านหรือรักผู้อื่นโดยขยายความว่าให้รักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองเพราะคำว่าเพื่อนบ้านในที่นี้ก็หมายถึงเพื่อนมนุษย์ทุกคน ทั้งคนที่น่ารักและคนไม่น่ารักทั้งเพื่อนและศัตรู ทั้งคนที่ทำดีต่อเราหรือคนที่ทำร้ายเรา คนที่รักเราต่อหน้าแล้วก็ทำร้ายเราลับหลังหรือรักเราลับหลังและทำร้ายเราต่อหน้าก็แล้วแต่เนี่ยนะครับเราก็รักหมด นะครับรักด้วยความบริสุทธิ์ใจนั่นเองและความรักที่บอกว่ารักเพื่อนบ้านหรือรักเพื่อนมนุษย์เนี่ยก็อาจจะหมายถึงสรรพสิ่งและสรรพสัตว์ที่พระเจ้าทรงสร้างด้วยเช่น เรารักธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเราจะช่วยกันอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมให้มันเกิดมลพิษมากไปกว่านี้รวมทั้งสิ่งมีชีวิตทั้งหลายที่เราต้องปฏิบัติต่อกันและด้วยความเคารพด้วยความหวงแหนไม่ทำลายได้ทำร้ายสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้างโลกของเราจึงน่าอยู่และคงสภาพสมบูรณ์และยังประโยชน์ให้แก่ทุกคน คือถ้าพูดเฉพาะหลักทฤษฎีอย่างนี้ว่ารักพระเจ้า แล้วก็รักมนุษย์ รักพระเจ้าด้วยสุดใจสุดจิต และรักเพื่อนมนุษย์เหมือนรักตัวเองเนี่ยมันก็อาจจะเห็นภาพไม่ชัดผมก็เลยอยากจะเปรียบเทียบให้ท่านทั้งหลายเห็นความรักซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของชาวคริสต์หรือหลักคำสอนของชาวคริสต์เนี่ยที่บอกรักพระเจ้าและรักเพื่อนมนุษย์เนี่ย ในรูปสัญลักษณ์ของไม้กางเขนเพราะชาวคริสต์เนี่ย มีไม้กางเขนเป็นสัญลักษณ์นะครับในการที่บอกว่าเออท่านทั้งหลายเป็นชาวคริสต์เพราะท่านมีไม้กางเขน แต่ไม้กางเขนในที่นี้เนี่ยผมไม่ได้มองในฐานะที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆทั้งสิ้นนะครับแต่มันเป็นสัญลักษณ์และเป็นสัญลักษณ์แห่งความรักของพระเจ้าเพราะไม้กางเขนเป็นที่ที่พระเยซูคริสต์พระบุตรของพระเจ้าเนี่ยทรงถูกตรึงและก็สิ้นพระชนม์ถูกตอกตะปูตรึงไว้บนกางเขนสิ้นพระชนม์ด้วยความทุกข์ทรมานและหลังจากนั้นพระองค์เมื่อปลดลงมาจากกางเขนเนี่ยก็นำไปฝังไว้ในอุโมงค์สามวัน และวันที่สามก็ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายนี่เป็นความเชื่อของชาวคริสต์นะครับว่าเราเชื่อพระเจ้าเนี่ยตายแทนความบาปของเรา แล้วเราเชื่อว่าพระเจ้าเนี่ยทรงเป็นขึ้นมาจากความตายและเป็นพระเจ้าที่ทรงพระชนอยู่เพราะฉะนั้นเราไม่ได้เชื่อในพระเจ้าที่ตายแล้วแต่เราเชื่อในพระเจ้าที่ทรงพระชนอยู่และยังอยู่กับเราอยู่ตลอดเวลา นี่แหละครับจึงเป็นสิ่งที่แตกต่างไปจากความเชื่ออื่นๆเพราะเราเชื่อในพระเจ้าที่ยังมีชีวิตอยู่เชื่อว่าพระเจ้าอยู่กับเราพระเจ้าไม่ได้หนีหายไปไหนพระองค์ทรงเป็นสติพระองค์ทรงเป็นปัญญาและพระองค์ทรงคอยดูแลเอาใจใส่ชีวิตของเราตลอดเวลาเพียงแต่ว่าเรามีความรู้สึกหรือไม่ว่าหรือเรามีความสำนึกหรือไม่ว่าพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเราถ้าพระเจ้าสถิตอยู่กับเราเนี่ยเราก็จะมีพระเจ้าเป็นหลักยึดของชีวิตและเราจะดำเนินชีวิตตามพระธรรมคำสอนของพระองค์เราก็จะไม่ทำผิดทำบาปอีกต่อไปนั่นเองเพราะฉะนั้นสัญลักษณ์ของไม้กางเขนเนี่ยถ้าเราสังเกตให้ดีมีไม้อยู่สองอันนะครับก็คือไม้ที่มันไขว้กันเป็นรูปเลขคล้ายๆเลขบวก แต่ว่าไอ้เส้นที่ตั้งขึ้นตรงเนี่ยไม้กางเขนที่ตั้งตรงขึ้นไปเนี่ยเส้นตรงนี้ก็จะยาวกว่าอีกเส้นหนึ่งที่เป็นแนวขวางแนวนอนนะครับไม้ที่เป็นแนวตั้งเนี่ยเป็นเส้นตรงที่ยาวกว่าไม้ที่เป็นแนวนอน แล้วก็มาบวกกันหรือมาไขว้กันความหมายของมันก็คือว่า เราจะต้องมีความรักพระเจ้าหรือมีความเชื่อความศรัทธาต่อพระเจ้าอย่างมั่นคงแน่นอน และตั้งหลักปักฐานในความเชื่อเหล่านี้อย่างมั่นคงไม่คลอนแคลนไม่สั่นไหวและไม่ถูกชักนำไปในทางที่ผิดพลาดบกพร่อง เพราะฉะนั้นถ้าเรามีพระเจ้าเนี่ยเรายึดมั่นอย่างมั่นคงแล้วก็ให้พระเจ้าอยู่ต่อหน้าเราและปักชีวิตของเราไว้ในความเชื่อหรือความรักที่มีต่อพระเจ้าอย่างมั่นคงอย่างนี้ไม่ต้องหวั่นไหวอีกต่อไปเนี่ยมันก็ดีนะครับก็คือเราก็อย่างน้อยก็มีหลักยึดของชีวิตแต่เพียงเชื่อพระเจ้าอย่างเดียวอย่างที่ผมบอกนี่นะครับมันก็คงไม่พอก็เลยมีอีกเส้นหนึ่งที่มาทับขวางไว้เป็นในทางแนวนอนซึ่งมันอาจจะสั้นกว่าก็คือเมื่อเราผายมือออกไปเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของการที่บ่งบอกว่าเรามองดูไปโดยรอบเราเห็นคนอื่นเราเห็นสิ่งทรงสร้างอื่นๆเรามีความรักมีความผูกพันและมีความเอื้ออาทรที่มีต่อกันเพราะฉะนั้นทั้งสองเส้นนี้จึงมีความสมดุลอยู่ในตัวของมันเอง คือรักพระเจ้าอย่างมั่นคงแล้วไม่มีสิ่งอื่นสิ่งใดที่จะทำให้เราเบี่ยงเบนไปจากความรักหรือความเชื่อศรัทธาที่มีต่อพระเจ้าพระองค์นี้และเมื่อเรามีความเชื่อความศรัทธาต่อพระเจ้าอย่างมั่นคงแล้วเนี่ยเราก็ผายมือออกไปเราก็มองไปโดยรอบ แล้วก็มีความรู้สึกว่าเรามีความรักความผูกพันที่มีต่อผู้อื่นด้วย ท่านยอห์นจึงสรุปคำสอนของชาวคริสต์ไว้อย่างนี้นะครับว่าข้อที่หนึ่งความรักเนี่ยเริ่มต้นมาจากพระเจ้าสาเหตุที่เราต้องมีความรักเพราะพระเจ้าทรงรักเราก่อนไม่ใช่เพราะเรารักพระเจ้าก่อน เพราะพระเจ้าทรงรักเราก่อนการเป็นลูกของพระเจ้าจึงต้องรู้จักพระองค์และรักพระองค์ด้วยสุดจิตสุดใจในแบบเดียวกันกับที่พระองค์ทรงรักเรานั่นเองเมื่อเรารักพระองค์อย่างสุดจิตสุดใจเราก็รักตัวเองเมื่อเรารักตัวเองอย่างไรเราก็รักผู้อื่นอย่างนั้นถ้าหากว่าเราทำให้ผู้อื่นเจ็บปวดอย่างไร แล้วเราก็เจ็บปวดด้วยอย่างนั้นเนี่ยแสดงว่าเราใจถึงกันแล้วครับเพราะฉะนั้นความรักจึงเริ่มต้นมาจากพระเจ้ารักถึงขนาดต้องยอมตายแทนเราเนี่ยไม่มีใครที่จะรักยิ่งใหญ่ไปกว่านี้อีกแล้วอันที่สองก็คือว่าเมื่อเราเริ่มต้นความรักที่มาจากพระเจ้าเนี่ยเราก็ต้องรักซึ่งกันและกันท่านยอห์นถึงกล่าวว่าท่านที่รักทั้งหลายถ้าพระเจ้าทรงรักเราทั้งหลายเช่นนั้นเราก็ควรรักซึ่งกันและกัน ไม่มีผู้ใดเคยเห็นพระเจ้าแต่ถ้าเราทั้งหลายรักซึ่งกันและกันพระเจ้าก็ทรงสถิตอยู่ในเราทั้งหลายและความรักของพระเจ้าก็สมบูรณ์อยู่ในเราเพราะบางครั้งนี่เราบอกเออเนี่ยเราอยากจะเห็นพระเจ้าแล้วเราก็บอกพระเจ้าเป็นความรักไหนล่ะขอสำแดงพระเจ้าให้เราเห็นหน่อยพระเจ้าเป็นนามธรรมนะครับ ที่ผมบอกตั้งแต่ต้นก็คือพระองค์ทรงพระชนอยู่และทรงสถิตอยู่กับเราเนี่ยเพราะฉะนั้นการที่เราแสดงความรักแสดงความห่วงหาอาทรความเห็นอกเห็นใจต่อผู้อื่นที่มีความทุกข์มีความเดือดร้อนมีความต้องการความช่วยเหลือคนที่ถูกกดขี่ข่มเหงเราก็ให้ความเป็นธรรมคนที่ถูกเอารัดเอาเปรียบเราก็ให้ความเห็นอกเห็นใจเขามีเมตตาการุณต่อเขาเนี่ยนี่แหละครับเป็นการสำแดงพระเจ้าให้เห็นอย่างเป็นรูปธรรมจากการดำเนินชีวิตและจากการประพฤติปฏิบัติของเรานั่นเองเพราะถ้าหากว่าเราบอกว่าเรารักพระเจ้าแต่เราเกลียดชังเพื่อนมนุษย์หรือเราทำร้ายผู้อื่นเนี่ย หรือเราเอารัดเอาเปรียบผู้อื่นก็แสดงว่าเราไม่ได้รักพระเจ้าจริง ถ้าเรารักพระเจ้าแล้วก็รักตัวเองแล้วเราเอารัดเอาเปรียบผู้อื่นและทำร้ายผู้อื่นก็เท่ากับทำร้ายตัวเอง เพราะฉะนั้นความรักแบบนี้มันถึงลึกซึ้งเหลือเกินนะครับเพราะว่ามันมีความเกี่ยวข้องมีความเชื่อมโยงต่อกัน แล้วไม่สามารถที่จะตัดขาดจากกันได้เพราะไม้กางเขนสองไม้สองอันที่ไขว้กันเนี่ย มันจะเป็นไม้กางเขนได้ก็ต่อเมื่อมันไขว้กันแล้วก็มีจุดที่บรรจบพบกันที่ตรงศูนย์กลางของมันแล้วมีสมดุลในตัวของมันเอง ไม้กางเขนนี้จึงเป็นไม้กางเขนที่ตั้งเด่นเป็นสง่าอยู่ได้แต่ถ้าไม้สองอันแยกจากกันอีกอันก็เป็นไม้ยาวกว่าอีกอันก็เป็นไม้สั้นกว่ามันก็เป็นไม้สองอันซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องสัมพันธ์อะไรกันเลยเพราะฉะนั้นความรักที่เราพูดถึงนี้เป็นความรักที่รักพระเจ้าแล้วก็ยึดโยงอยู่กับการรักผู้อื่นเราก็เกี่ยวข้องสัมพันธ์และมีน้ำจิตน้ำใจที่มีต่อผู้อื่นอย่างนี้เนี่ยครับชีวิตของเราจึงอยู่ร่วมกันได้อย่างสมบูรณ์แบบก็คือช่วยเหลือเกื้อกูลกันไป แล้วก็เห็นอกเห็นใจกันมีเมตตากรุณา มีความเป็นห่วงเป็นใยที่มีต่อกันอย่างนี้เนี่ยสังคมของเราโลกของเราบ้านของเราที่ทำงานของเราก็คงจะน่าอยู่มากไปกว่าต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างเอารัดเอาเปรียบซึ่งกันและกันและเห็นแก่ตัว แล้วก็คอยจ้องจับผิดซึ่งกันและกันอย่างนี้มันไม่น่าอยู่ครับมันน่าเบื่อจะตายใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นอย่างแรกที่สุดเนี่ยความรักเริ่มต้นจากพระเจ้า เมื่อเริ่มต้นจากพระเจ้าแล้วเนี่ยเราเห็นแล้วว่าเรามีคุณค่าเพราะพระเจ้าทรงรักเรามาก ก็เกิดความรู้สึกผูกพันที่มีต่อกันก็คือรักซึ่งกันและกันแล้วก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกันและที่สำคัญอันที่สามก็คือว่าไม่ใช่รักแต่ปากเท่านั้นบอกว่ารักรักรักแต่จิตใจเนี่ยทำลายผู้อื่นจิตใจเนี่ยคิดในการที่ชั่วอย่างเงี้ย ในที่นี้บอกให้รักด้วยการกระทำท่านยอห์นกล่าวว่าถ้าผู้ใดว่าข้าพเจ้ารักพระเจ้าและใจยังเกลียดชังพี่น้องของตน ผู้นั้นก็เป็นคนพูดมุสาเป็นคนโกหกมดเท็จนะครับเพราะว่าผู้ที่ไม่รักพี่น้องของตนที่มองเห็นแล้วเนี่ยจะรักพระเจ้าที่ไม่เคยเห็นได้อย่างไร มันก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับถ้าหากว่าเราบอกว่าเรารักพระเจ้าเพราะเรารักพระเจ้าได้เพราะเราไม่เห็นพระเจ้าแต่เราเกลียดชังพี่น้องมันก็ไม่สมเหตุสมผลในความเชื่อของเรานะครับเพราะถ้าบอกว่ารักพระเจ้าก็ต้องรักผู้อื่นถ้ารักพระเจ้าและยังเกลียดชังพี่น้องเอารัดเอาเปรียบพี่น้องของตัวเองเนี่ยมันก็เท่ากับว่าเราโกหกตัวเองนั่นเองการบอกว่ารักพระเจ้านั้นเป็นเรื่องง่ายเพราะว่าไม่มีใครเคยมองเห็นพระเจ้าและไม่มีใครรู้จักว่าพระเจ้าอยู่ที่ไหนแต่อย่างที่ผมบอกคือพระเจ้าอยู่ในชีวิตในจิตใจของเราพระองค์สถิตอยู่ใกล้เราถ้าเรารักพระเจ้าเราก็ต้องรักตัวเองนั่นไง และเมื่อเรารักตัวเองแล้วเราก็ต้องรักผู้อื่นเช่นเดียวกันเป็นความรักที่แสดงออกเป็นการกระทำไม่ใช่รักด้วยปาก ไม่ใช่รักแต่เพียงคำพูดเท่านั้นแต่รักด้วยการกระทำเมื่อเขาเห็นคนอื่นเดือดร้อนเมื่อเห็นคนอื่นต้องการความช่วยเหลือแล้วก็หยิบยื่นให้ความช่วยเหลือแก่เขานี่แหละครับคือความรักที่มีต่อพระเจ้าเพราะเป็นความรักที่แสดงออกเป็นการกระทำเราจะวางเฉยและไม่สนใจใยดีเห็นผู้อื่นเดือดร้อนเราจะวางเฉยแล้วก็ไม่ใส่ใจเลยเนี่ยปล่อยให้เขาเป็นไปตามอย่างนั้นแล้วแต่แล้วแต่บุญแล้วแต่กรรมเนี่ย การทำเช่นนี้ถ้าก็หลอกลวงตัวเองและไม่รักพระเจ้าจริงนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นการรักพระเจ้าจึงต้องแสดงออกเป็นการกระทำต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยน้ำใจด้วยความเห็นอกเห็นใจ ด้วยความห่วงหาอาทรที่มีต่อกัน ท่านยอห์นจึงสรุปว่า พระบัญญัตินี้เราได้มาจากพระเจ้าคือว่า ให้คนที่รักพระเจ้านั้น รักพี่น้องของตนด้วยคำว่าพี่น้องในที่นี้ไม่ได้หมายถึงพี่น้องที่คลานตามกันมาจากท้องพ่อท้องแม่เดียวกันเท่านั้นนะครับ แต่พี่น้องในที่นี้ก็หมายถึงเพื่อนมนุษย์ใครก็ตามที่อยู่กับเราที่เกี่ยวข้องสัมพันธ์หรือไม่เกี่ยวข้องสัมพันธ์กับเราที่อยู่ในโลกนี้เขาก็เป็นพี่น้องของเราหมดเป็นเพื่อนบ้านของเราหมดเป็นเพื่อนมนุษย์นั่นเองดังนั้นความรักจึงเป็นหัวใจสำคัญในคำสอนของชาวคริสต์ที่จะต้องแสดงออกให้เป็นรูปธรรม เพราะบางครั้งบางคราวเนี่ยแม้ว่าเราจะเป็นพี่น้องที่คลานตามกันมาแต่บางทีเนี่ยการถูกอบรมบ่มเลี้ยงอาจจะแตกต่างกันไปจนบางครั้งบางคราวเราเกิดความรู้สึกว่าพ่อแม่ลำเอียง รักคนนี้มากกว่าคนนั้นหรือว่าให้คนนั้นมากกว่าคนนี้ จนเกิดความรู้สึกเก็บกดอยู่ภายในหัวใจว่าเออสักวันหนึ่งถ้าเรามีฐานะดีขึ้นเนี่ยเราจะไม่ทำอย่างนี้หรือเราอาจจะทำอีกแบบหนึ่งอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะมันมีบางครอบครัวนะครับ แม้ว่าจะเป็นพี่น้องที่คลานตามกันมา แต่พอมีเรื่องของทรัพย์สมบัติเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยนะครับพ่อแม่สมัยก่อนเนี่ยไม่ได้ทำพินัยกรรมไว้ตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ เมื่อเสียชีวิตไปเนี่ยทรัพย์สมบัติก็มีอยู่พอสมควร พี่ๆน้องๆในที่สุดก็เลยต้องแข่งแย่งทรัพย์สมบัติกัน ฟ้องร้องกันขึ้นลงขึ้นศาล แล้วก็กลายเป็นศัตรูกันในที่สุดไม่มีใครได้อะไรเลยคนที่ได้ก็คือพวกทนายความหรือพวกที่ค้าความเราจะต้องเสียเงินเสียทองและในที่สุดก็สูญเสียความเป็นพี่เป็นน้องกลายเป็นศัตรูกันไปหมดเลยอย่างนี้เราไม่เรียกว่าเป็นความรักที่มาจากพระเจ้าแต่เป็นความรักที่เกิดขึ้นเพราะมันมีผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องมันก็เลยเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันห้ำหั่นกันอย่างนี้มันไม่ไม่น่าที่จะเป็นสิ่งที่ดีงามในในในการที่เราบอกว่าเรารักซึ่งกันและกันนั่นเองนะครับมันความรักเริ่มต้นจากพระเจ้าและเราจะต้องรักซึ่งกันและกัน และในที่สุดเนี่ยเมื่อรักซึ่งกันและกันเนี่ยต้องลงมือปฏิบัติและกระทำโดยยึดโยงเอาพระเจ้าเป็นหลักในการดำเนินชีวิตและในการสำแดงความรักนั้นให้ปรากฏอย่างเป็นรูปธรรม ถ้าเราทำเช่นนี้ได้เนี่ยนะครับเราก็กลายเป็นคนที่มีเกียรติเป็นคนที่น่ายกย่องเป็นคนที่น่านับถือ แล้วก็มีคนอยากยกมือไหว้อย่างรู้สึกว่ามันสนิทใจนะครับบางคนบอกว่าใช้ชีวิตแบบเห็นแก่ตัวเนี่ยแต่ก็มีฐานะดีแล้วก็มีตำแหน่งแห่งหนในสังคมดี หลายคนก็ยกมือไหว้แต่บางทีเนี่ยเพราะว่านิสัยใจคอเป็นคนที่เห็นแก่ตัวแล้วก็เอารัดเอาเปรียบผู้อื่นแล้วดูถูกเหยียดหยามผู้อื่นเนี่ยหลายครั้งเราก็บอกว่าเออยกมือไหว้เหมือนกับไหว้ท่อนไม้เพราะว่าเราไม่ได้ไหว้ด้วยความสนิทใจเนื่องจากว่า เขาไม่ได้มีความจริงใจต่อเราแล้วก็ก็ทำร้ายทำลายเราอยู่ตลอดเวลาทำให้เราเนี่ยได้เกิดความเจ็บช้ำน้ำใจแล้วก็ถูกเอารัดเอาเปรียบถูกดูถูกเหยียดหยามทำให้เราเกิดความรู้สึกว่าไม่น่ารักในการที่จะรักคนอย่างนี้เพราะฉะนั้นเมื่อเราแสดงความเคารพเราก็แสดงความเคารพไปอย่างนั้นอย่างนั้นไม่มีความหมายอะไรเลยก็เดินผ่านไปเฉยๆเราก็กลายเป็นคนที่ไม่มีเกียรติไม่รู้เราจะอยู่ไปทำไมในการที่ผู้คนในสังคมไหว้เราแล้วก็บอกว่าไหว้ไปอย่างนั้นนะไม่ได้มีความเคารพจริงใจอย่างแน่นอนมันก็ไม่มีความสุขอยู่นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นผมได้สรุปรวบยอดว่าหลักหัวใจคำสอนของชาวคริสต์เนี่ยล้อมรวมอยู่ที่ความรักและความรักในที่นี้เป็นความรักที่มาจากพระเจ้า และเป็นความรักที่พระเจ้ามีต่อเราอย่างไม่มีเงื่อนไข และเมื่อพระเจ้ารักเราอย่างไม่มีเงื่อนไขยอมตายแทนเราได้อย่างนี้เนี่ย เราก็ควรที่จะรักผู้อื่นหรือมีน้ำจิตน้ำใจให้กับผู้อื่น ความรักในที่นี้อาจจะแปลว่าน้ำจิตน้ำใจก็ได้ หรือว่าแปลว่าการทำคุณงามความดีให้กับคนที่อยู่ร่วมกันในสังคมกับเราก็ได้เพราะฉะนั้นเมื่อเรารักผู้อื่นเราก็มีเกียรติเมื่อมีเกียรติเราก็มีความสุขแม้ว่าเราจะไม่มียศถาบรรดาศักดิ์ไม่มีเงินทองมากมายก่ายกองแต่เนื่องจากว่าเราเป็นคนมีน้ำใจเป็นคนรวยน้ำใจเพราะฉะนั้น ผู้คนในสังคมก็นับหน้าถือตาเมื่อตายไปมีแต่คนเคารพยกย่องแล้วก็พูดถึงอยู่ตลอดเวลาเพราะบางคนที่เห็นแก่ตัวเนี่ยไม่เคยรักใครเลยนอกจากรักตัวเองเนี่ยในที่สุดไม่มีใครระลึกถึงอีกเลยพี่น้องครับชีวิตของเราเนี่ยมันจะต้องมีความรักเป็นหัวใจสำคัญถ้าปราศจากความรักแล้วอะไรอะไรมันก็ไม่น่ารักทั้งหมดแล้วล่ะครับสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาอีกครั้งหนึ่งนะครับพบกันอีกคราวหน้าก่อนจากกันก็ขอองค์พระผู้เป็นเจ้าซึ่งเป็นพระเจ้าแห่งความรัก ทรงโปรดให้เราทั้งหลายได้มีน้ำจิตน้ำใจที่มีต่อกันและรักผู้อื่นเหมือนกับที่เรารักตัวเองเช่นเดียวกันขอพระเจ้าอำนวยพรให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญครับสวัสดีครับ
พรุ่งนี้ เราจะได้พบ อะไร คงมีคำถามมากมาย ที่ไม่อาจรู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร ไม่รู้ เราจะได้พบความสุข หรือเราจะต้องทุกข์เท่าไร คงไม่อาจทำให้เป็นเหมือนที่เรา ตั้งใจ พรุ่งนี้ ถ้าหากจะเจอ ปัญหา ขอฝากให้องค์ พระคริสต์นำพา ให้ผ่านเหมือนใน วันนี้ พรุ่งนี้ แม้อาจจะดี จะร้ายไม่หวั่นไม่กลัวแต่ขอวางใจ ให้พระเยซู นำทาง ไม่รู้ เราจะได้พบความสุข หรือเราจะต้องทุกข์เท่าไร คงไม่อาจทำให้เป็นเหมือนที่เรา ตั้งใจ พรุ่งนี้ ถ้าหากจะเจอ ปัญหา ขอฝากให้องค์พระคริสต์นำพา ให้ผ่านเหมือนใน วันนี้ พรุ่งนี้ แม้อาจจะดี จะร้าย ไม่หวั่นไม่กลัวแต่ขอวางใจ ให้พระเยซู นำทาง พรุ่งนี้ แม้อาจจะดีจะร้าย ไม่หวั่นไม่กลัวแต่ขอวางใจ ให้พระเยซู นำทาง
คุณผู้ฟังครับทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติขอขอบพระคุณศาสนาจารย์ดอกเตอร์ประดิษฐ์ ทะเกิงรังสฤษฎิ์เป็นอย่างยิ่งครับที่มาแบ่งปันข้อคิดเรื่องราวดีๆในการดำเนินชีวิตให้เราได้รับฟังกันในรายการจุดประกายให้คิดเพื่อชีวิตที่คมชัดตอนนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วครับเสียงสันติมีความยินดีที่จะให้คุณผู้ฟังได้เรียนรู้ศึกษาเพิ่มเติมเรื่องราวดีๆในการดำเนินชีวิตให้ประสบความสำเร็จครับเพียงคุณผู้ฟังเขียนจดหมายแล้วส่งมาที่สื่อมวลชนเสียงสันติตู้ปนหนึ่งสามหนึ่งปนจเชียงใหม่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่รหัสไปรษณีย์ห้าศูนย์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 หรือโทรศัพท์ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สอง หก ห้า สี่ทีมงานจะจัดส่งหนังสือไปให้ครับวันนี้ลาไปก่อนครับขอความรักและสันติสุขจากองค์พระเยซูคริสต์เจ้าจงดำรงอยู่กับคุณผู้ฟังทุกท่านสวัสดีครับ